ครับวันนี้ก็มาดู TOYOTA FORTUNER นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับวันนี้ เดี๋ยวนะ มาดูอาการกันนะครับ เดี๋ยวดูเกจกันหน่อยนะ อันนี้นะครับมาดูด้าน suction นะครับ suction อยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะครับ high side อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้เบื้องต้นน้ำยาในระบบน้อยนะครับ โลมันต่ำต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ มาดู เรือนไมล์กันหน่อยนะครับ ว่าไมล์เท่าไหร่แล้ว ไมล์หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อยเก้าสิบหกกิโลเมตรนะครับ มาดูอาการนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งผมนะครับ ลมช่องกลางไม่ออกนะครับไหนน้อง นี่ครับ ผมปรับลมออกกลางนะครับ แต่ความแรงลมไม่มีนะครับ ตอนนี้นิ่งนะครับ นิ่งเลย นิ่งเลยนะครับ นี่ลมไม่ออกนะครับ จะออกเฉพาะช่อง ด้านข้างนะครับ นี่ ข้างก็จะค่อนข้างที่จะออกเบานะครับ เบาเลย นี่นะครับเบา อาการนี้คือ servo เพี้ยนนะครับ servo ปรับลิ้นลมขึ้นลงอะไรพวกนี้เพี้ยนนะครับ อันนี้ปรับออกออกตัวนะครับ แต่ว่า <coughs> ลงเท้านะครับ ด้านล่างก็มีลมนะครับ ด้านล่าง นี่นะครับ มีลม อืม มีลมนะครับ แล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวทำการแก้ไข นี่เราก็ทำการรื้อตู้แอร์นะครับ มันใช้ ครับ นี่ก็ทำการรื้อตู้แอร์นะครับ โอเคครับ หารอยรั่วนะครับ ครับ นี่ก็เปลี่ยนมอเตอร์ servo ปรับทิศทางลมนะครับ ลงเท้า ออกบนออกล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เสียกันบ่อยนะครับ Fortuner Revo นะครับ ค่อนข้างที่จะเสียบ่อยกันนะ รุ่นนี้ เป็นโรคประจำตัวของเขานะครับโอเคเราก็จะทำการเปลี่ยนครับ ใช้อะไหล่แท้ Denso เลยนะครับ อันนี้เปลี่ยน expansion valve เป็นอะไหล่แท้ Denso นะครับ โอเค มี number บอกชัดเจนนะครับ ครับนี่ก็เราก็ล้างแผง รังผึ้งหม้อน้ำนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์นะครับนี่ ฉีดล้างแผงอันนี้นะฮะ ครับนี่ก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code นะครับสำหรับ Fortuner ปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่อง สองจุดแปด ดีเซลนะครับผม ครับมาดู TOYOTA FORTUNER นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เครื่อง สองจุดแปด นะครับ อันนี้ก็ ประกอบเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็อยู่ระหว่างการ test รอส่งมอบรถให้ลูกค้านะครับ นี่มาดูความเย็นด้านในกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ ห้าจุดห้า องศา ห้าจุดสี่ แล้วครับ ลดลงต่อเนื่องนะครับ ค่อนข้างที่จะเย็นกันเลยทีเดียวนะครับ เย็นนะครับ เย็นนี่ ฝ้าขึ้นนะครับ ฝ้าขึ้น นี่ เย็นนะครับ เย็น เย็นเลยนะ โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เนี่ยยังลงได้เรื่อยๆอยู่นะครับ เนี่ย นี่ครับ ได้เรื่อยเลย งานประกอบก็เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยทุกอย่าง อันนี้ถอดเกจออกนะครับ ผมวัดดู ด้าน traction อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด นะครับ
เขย่า
high side อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ประมาณ
เขย่า
งานประกอบก็เรียบร้อยนะครับ
เมนูอยู่คู่คนไทยมากว่า สิบ ปี
นี่
อร่อยจริงทำกินก็ง่าย
เรียบร้อยเลย
ทำขายก็กำไร
ผงเขย่าไทยเชฟเข้มข้นถึงใจ
เรียบร้อยครับ อันนี้สายวัดอุณหภูมิครับ
เยอะที่บิ๊กซีและร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วไทย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย อันนี้ก็เตรียมจะถอด อันนี้เก็บแล้วนะครับ โอเคครับ